เศธ.ดอลลาร์เผยภาพเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลภรรยามานอนเฝ้า เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ดูแลกันมาตลอดสำหรับคู่ของคุณหญิงแมงมุม มรวศรีคำรุ้งยุคนและ เศธ.ดอลลาร์ที่ยังคงเข้ารับการรักษาอาการอย่างต่อเนื่องสำหรับคุณหญิงแมงมุม มรวศรีคำรุ้งยุคนก่อนหน้านี้เสธ.ดอลลาร์ ก็ได้อัปเดตอาการของคุณหญิงแมงมุมใน IG และต่อมาก็ได้โพสต์อัปเดตการรักษาล่าสุดสามีต้องถึงคราวแอดมิดบ้างแล้ว เศธ.ดอลลาร์สามีคุณหญิงแมงมุม มรวศรีคำรุ้งยุคนเผยภาพเข้าแอดมิดรักษาตัวที่โรงพยาบาลนอนเตียงคู่กับภรรยา พร้อมเผยด้วยว่าแมงมุมมานอนเป็นเพื่อนดูแลเราลำเบอร์เซอร์เจอรีคนชราโดยมีทั้งคนบันเทิงและชาวโซเชียลเข้ามาร่วมคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้จำนวนมาก ขอขอบคุณภาพจาก DOLLARRATTAKUL เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews